สวัสดีครับ อยู่กับช่างปายนะครับผม พอดี ลูกปืนล้อหน้าเบ้าหลวมครับ เอามาให้ช่างปายแก้ครับ เดี๋ยวเราจะมาเอาลูกปืนเบอร์ใหม่ใส่ครับผม ต้องคว้าน สามสิบเจ็ด มิลครับผม เดี๋ยวเรามาคว้านกันเลยนะครับผม มา
ไม่ ที่ไอ้เล็กที่คือ ไม่คือคิดกับข้างมันน่าจะไป ก็มาลงแข่ง
ตอนนี้เราก็ได้ตัวเลขตามที่ต้องการแล้วครับ สามสิบเจ็ด มิล มาลงมีดรอบสุดท้ายกันครับ งานแปลงลูกปืนล้อครับผม เอาตอนนี้เราก็ได้ขนาดที่ต้องการแล้ว เรามาทำการ เคาะเอาลูกปืนเข้านะครับผม เดี๋ยวเรามาเคาะกัน คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ งานแปลงลูกปืนล้อหน้า ครับ